สวัสดีหลังเวทีครับ บรรยากาศหลังห้านหลังเวทีพี่น้องครับ บรรยากาศหลังห้านหลังเวทีตอนนี้กำลังเซ็กเศร้าเดี๋ยวจานร้อยสีเอาขนมสายไหมโรตีสายไหมไปแจกให้ตามที่เพิ่นสั่งมาเนาะครับเนาะนะครับเดี๋ยวไปให้ทีมงานน้องๆแดนเซอร์นะครับเอาไปบาทนี้ลุยนี่ครับขนมสายไหมนะครับของพี่ของพี่นั่นนะครับพี่สาวว่าไปให้แดนเซอร์นะครับนี่ครับชุดใหญ่เลยหนึ่งพันคะแนนนะครับหนึ่งพันคะแนนที่เหลือก็จะเป็นของเสียอ้อกของของคุณแม่นะครับเหลืออยู่แปดห่อพี่น้องเดี๋ยวไปให้ก่อนมันสิคำนะครับมันสิคำมันสิเด็กเธอเห็นแนวอื่นต่อไปนี่ครับหลังห้านพี่น้องในไพ่เบิ้งทั้งหน้าห้านน้ำไปรุยรุยโอ้อ่อนเดาเลยไปไปไหนล่ะใครอยู่ไหนหมดแล้วสายลาทีมแดนเซอร์คอยทีมแดนเซอร์ไปหาทีมแดนเซอร์ให้ก่อนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลน้องนิกคนไหนน้องนิกอ่ะไหนอ่ะน้องนิกอยู่ไหนอ่ะมารับมารับเร็วลูกใช่ไหมนิกนี่ไหมใช่นิกนี่หรือเปล่าน้องนิกนี่หรือเปล่าพี่นันฝากมาให้ใช่ไหมพี่นันพี่นันพี่อ๋อเขาไปอาบน้ำอยู่โอเคโอเคเอาไปแม่ไปเอาขนมแม่
ครับครับ
เตรียมไว้ให้อยู่ไปไปเอา
โอเคโอเค
ไปเอาจะไล่รถเอาลูกพี่ออกนี่เนาะ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะไปแจกใจ
ของพี่ยังก็เหรอของแม่ยังก็เจ้าแคบไปอยู่ไหม
อยู่ในโทรศัพท์
แม่แม่อะไรเอาจำชื่อแม่ได้ไหมเอา
เดี๋ยวไปเบิ่งในโทรศัพท์
เอ๊ะ
ได้นะ
ถ่ายคลิปอยู่สิเบิ่งโทรศัพท์สัมบัตินี่ตายแล้วเด้บาทนี่จำชื่อแม่ก็บ่ได้เราซื้อให้บาทนี่เราเปิดบินให้เอาแม่ยังเอาฮึบติ๊กตอกติ๊กตอกผู้ใดแน่ยายเจย
เมเจยแล้วก็
เจ้า สีแหบ
สีแหบ
ผู้ใดเอกเอา
แม่ดวงดาว
เออแม่ดวงดาวปกติมีสี่มันมีสี่หาเพิ่มมาเป็นหา
แม่น
เออแม่ยังเอา <laughs> ตายบ่บัด <laughs> เอาคึด
โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อแม่ครับ
ให้คึด อืมไว้แคบไว้แคบไว้อยู่แต่ว่าห่างจื้อบ่ได้บาดนี่
แม่นอยู่ในโทรศัพท์พุ่นแหล้ว
อืมเอาไปนะนะคนไป
ครับ
ไปเอาซื้อแม่แล้วมา ยกไปไปแจกกันนะเจ้าเด้อก่อนจะไปแจกแดนเซอร์
จ้า
จื้อได้ไปบาดเนี่ย
อยู่ได้แล้วครับ
แม่ยัง
แม่เสริมๆนะจ๊ะ
โอเคแม่เสริมๆนะจ๊ะ
ครับผม แมน
ไป ไปไปเปลี่ยนชุดแต่งตัวขนมขนมจากพี่สาวพี่นันโอเค นี่เลยยกไปเลยขนมไปโรตีสายไหมหมดเลยเอาไปแจกกันเพิ่นว่าเอาไปแจกกันครับโอเคครับขอบคุณครับเอาไปแจกกันนะลูกโอเคครับขอบคุณครับไปออกลุยเข้ามาดิเฮ้บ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 นี่นี่นี่พี่น้องไปสอยดาวกลับมาแล้วพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งหน้าเวทีต่อ
นอกจากนี้ขอเชิญพ่อเมืองของเรานะครับ
เมื่อกี้ไปเป็นพิธีกร
ท่าน
สอยดาว
อธิเบศทองหิงกำนันตำบลกันทรารม
ตักไข่ล้วงไห เสร็จแล้วนะครับกลับมาดูหน้าเวทีกันต่อครับ
และท่านต่อมานะครับ
ตอนนี้กรรมการกำลังจะขึ้นเปิดงาน
เรียนเชิญท่านไพบูลย์จันดำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะดาวใหญ่
นะครับ ผลกำลังจะเปิดงานครับพี่น้องครับตอนนี้ครับ
และท่านต่อมานะครับเรียนเชิญนายสุนทรศักดิ์บุญขาว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยใต้
บรรยากาศในงานครับพี่น้อง หลังจากที่ไปเป็นโฆษกหรือว่าไป
และ
ขายบัตร
นายช่างไฟฟ้า
สอยดาว
นามโคต
นะครับล่วงไห
รนะ
นะครับ แจกขนมไปน้องๆแล้วครับ
ตามที่ทาง ฝ่าย
กลับมาถ่ายคลิปต่อครับ
บันทึกจดหมายไว้ให้ เมื่อพร้อมแล้ว
เนี่ยครับ ตอนนี้คนกำลังเข้ามานะครับ
ขอเสียงตบมือต้อนรับท่านผู้มีเกียรติยังไม่พร้อมโอ้ว่าอย่างนั้นโอเคเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่รักทั้งหลายโอ้ผมมองไม่เห็นเลยแสงไฟแยงตานะครับ
ครับ ประตู ประตูตั้งเขา ประตูตั้งเขาตั้งคนครับ เนี่ยครับ
ว่าในวัดโคกโพธิ์ทั้งทีอย่าลืมไปกราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธปฏิมากรปางนาคปรกหลวงพ่อใหญ่สำเร็จนำโชคนำชัยพร้อมพญานาคทั้งสี่ตระกูลนะครับ
คณะกรรมการกำลังเข้ามาจะเปิดงานนะครับตอนนี้นะครับ
ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับไปไหว้ขอพรนะครับวันนี้นะจะได้ชมหมอลำกันทั้งคืนนะครับไม่เคยมีนะที่วัดโคกโพธิ์ของเราปีนี้เป็นปีแรกถ้าเสียงตอบตอบรับไปด้วยดีนะครับทางวัดของเราจะจัดให้อีกปีหน้านะครับประมาณสักเดี๋ยวกำลังจะปรึกษากับทางผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอของเรานะครับท่านพระบัมกรกตปุญโญ
บรรยากาศ หน้างานสดๆนะครับ โอ้ทางผลเวทีมวยพี่น้องครับปุ่นอ่ะ
วันนี้นั้นต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่
เติมตับเติมตับอยู่ครับเวทีมวยทางผลครับพี่น้อง
ตำรวจที่มาดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับทางงานวัดของเรานะครับพร้อมด้วยทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรือว่าอปพรหรือว่าจะเป็นทางด้านสหสารวัตรทหารท่านก็มาอำนวยความสะดวกในการดูแลแขกผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมงานนะครับตบมือต้อนรับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอเคมาแล้วครับตอนนี้เปิดงานแล้วครับอีกสักครู่ก็ได้จวดจ้าดกัน
เวทีใหญ่มากไม่เคยมีนะที่วัดโคกโพธิ์ของเราที่เอาหมอลำใหญ่มาขนาดนี้เวทีขนาดนี้
โอ้เสียงมวยครับมวยหน่อยกำลังตีกันทั้งหมดพี่น้อง เติมต่ำเติมต่ำเลย เอา โอเคไปเข้าสู่หลังเวทีบัดนี้
นี่คือผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่ให้การสนับสนุนกับ มหกรรมคอนเสิร์ต หมอลำเด่นเพชรลำเพลินในค่ำคืนนี้นะครับ
ฮะ ฮะ พ่อใหญ่ยิ่งยง เออก็เห็นอยู่ไปจังไง โอ้ยเนาะ โอ้ตื่นเต้นแต่มันคือตื่นเต้นแต่บ่
ครับในโอกาสนี้
เออเอาโอเคโอเค พ่อใหญ่อ้วน
ขอเชิญท่านประธานจัดงาน ท่านสรวยศรีสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกันทรารมย์ได้
เป็นครั้งแรก
กล่าวต้อนรับท่านผู้มีเกียรติ
งานหมอลำเพชรลำเพลิน
โอกาสนี้ขอเชิญนะครับ
ได้มาทำการแสดงอยู่บ้านเกิดของคุณพี่ยิ่งยงยอดบัวงามสวัสดีคร
เรียนนะครับท่าน
สวัสดีครับ
อภิ
ับ
เพชรลำเพลินทุกท่านนะครับก็ดีใจครับที่น้องๆได้โอกาสเอาวงใหญ่มาที่บ้านบ้านพี่ครับผมแล้วก็เป็นวัดคุกโพนเป็นวัดที่ที่เคย
พัฒน์สมพงศ์นะครับ ประธาน นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ และประธาน ชมรมนายกอำเภอขุขันธ์
เอ่อเป็นลูกศิษย์เคยบวชเคยเรียนอยู่ที่นี่
นายก สำโรงตาเจนนะครับเรียนท่าน
นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆก็ขอให้บุญกุศลที่พี่
โคชศักดิ์ศิริรักษ์มานวงศ์นะครับท่านสจ
ได้ริเริ่มสร้างขึ้นมาเนี่ย ก็อยากให้ทุกคน
เขตสี่นะครับท่านธนบูรณ์เกียรติกุลนะครับ
ได้รับบุญด้วยกัน ถามว่าเป็นพี่เป็นคนที่เริ่มในการเป็นสะพานบุญให้กับ
ท่านสจเขตหนึ่งนะครับท่าน
พี่น้องทั้งประเทศ ได้ร่วมสร้างพญานาคทั้งสี่ตระกูลและก็พระนาคปรก
วีรศักดิ์พัฒนานุสรณ์นะครับท่านนายก
ขอบคุณต้องขออนุโมทนาสาธุกับน้องๆด้วย
โคกเพชรนะครับท่าน
ครับ
นายก
ได้บุญกุศลเยอะๆนะครับ
เทพสุวรรณเสาสุดนะครับท่าน
สาธุ
คุณพี่ยิ่งยง
นายก
สาธุ
ยอดบัวงามวัน
จักรงนะครับ
จ้า
นี้ซึ่งเป็นบ้านเกิด
ท่าน
และก็เป็นเขตพื้นที่บ้านเกิดข้างกันบ้านเซียวผู้บริหารน้ำกันนะครับพี่ตูนสายจวดก็เป็นคนขันเหมือนกัน
ชัยชยศนะครับนามโคตรนะครับ ท่าน นายกประยูร
นะครับ
ให้เจริญเจริญขอให้รุ่งรุ่ง
ยกยศนะครับท่านนายก
ขอบคุณมาก
เรื่องไปนะครับ
ตะเคียนนะครับท่านุ
สาธ สาธุครับ
กำนันอธิเบศรทองฮีนะครับกำนันตำบลกันทรารมนะครับท่านสุนทรศักดิ์บุญขาวนะครับนายกห้วยใต้นะครับท่านผู้ใหญ่ยุทธามาศนะครับเสาศิลานะครับ
เอ กับตอนนี้กำลังเปิดงานอยู่นะครับพี่น้อง
ผู้ใหญ่หมู่สามนะครับท่าน
น้องๆก็แต่งตัวเสร็จหมดแล้ว
ปราณีตันตระกูลนะครับท่านผู้ใหญ่
กินโรตีกันแล้วหรือยังตอนนี้โรตียังเหลืออยู่
หมู่เจ็ดนะครับท่าน ไพบูลย์จันนำนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดาใหญ่นะครับรูปหล่อมากนะครับเสียงเชียร์นะครับท่านผู้ใหญ่
สามร้อยคะแนน นี่ครับ ไต่รางเวที จวดจาดฟาดบึ้มเฮา
กันไลรับฟังนะครับท่านผู้ใหญ่
ยาว
หมู่ที่เก้านะครับท่าน